จะมามีครอบครัวอย่างที่บอก มันก็จะต้อง ถามเขาก่อนนะว่าเขาชอบเด็กไหม สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้ มีเวลานะก็มานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศช่วงหน้าร้อนซัมเมอร์ ในประเทศเยอรมันนะคะ ว่าช่วงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมอย่างที่บอก ก็จะมาเล่นน้ำ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ เรียกว่าธรรมชาตินะคะ น้ำทะเลธรรมชาติ ซึ่งมันก็จะมีหลายๆจุด นะคะ เราก็เลย เป็นกิจกรรมสำหรับใครที่อยากจะมีครอบครัว ช่วงนี้อย่างที่บอกอยู่บ้านไม่ได้ เพราะว่ามันร้อนมาก อากาศร้อน 38 องศาเหมือนประเทศไทยนะ อันนี้ก็คือเหมาะในการที่ เราจะมาเยี่ยมเยียนสามี หรือแฟนคุณช่วงนี้อากาศเหมือนประเทศไทยเลยนะ แล้วก็มานั่งหลบมุมตรงนี้ด้วย แล้วก็อาจจะ เห็นบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆ คนเดินมาเดินไปก็พยายามนะ วันนี้มานั่งตรงนี้แล้วก็มีเรื่องราว ที่จะมาแชร์แล้วก็ เป็นการเล่าสู่กันฟังนะ ใครที่จะมามีชีวิตใน ประเทศเยอรมันอย่างที่บอกสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว ในแต่ละฤดูเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบ้างอย่างช่วงนี้อย่างที่บอก เป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นการพักผ่อน ตามเรียกว่าอาจจะไปที่สระน้ำสวนน้ำหรือไม่ก็จะมีงาน จะเรียกว่างาน จัดคอนเสิร์ตต่างๆ หรืออาจจะเป็นงานไทย งานปลา งานเบียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้อง เตรียมความพร้อมแล้วก็รู้ เรียกว่าอะไรนะรู้จัก แต่ละสถานการณ์ว่าเขามีอะไรช่วงไหนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอย่างเลยที่จะ สามารถช่วยให้เราเตรียมตัวที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่จริงๆ สำหรับใครที่ชอบประเทศเยอรมันอย่างที่บอกก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ มีความเจริญแล้วก็เศรษฐกิจดีนะคะ ถ้าเกิดเราทำงาน เราก็จะ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องผ่าน สำหรับคนที่ เรียกว่าอะไรนะสามีหรือแฟนของเราเราต้องดูให้ดีๆนะคะว่า มีตรงไหนบ้างที่น่าสังเกต เพราะว่าที่เราได้แชร์ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเรื่อง ของบางครั้งเขาไม่ได้จริงใจกับเรา เขาไม่ได้รักเราจริง เพราะฉะนั้นในการที่เรามา วีซ่าเยี่ยมเยียนหรืออะไรก็แล้วแต่เราจงสังเกตให้เยอะๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบางทีเขาอาจจะไม่ได้รักเราจริงนะเขาอาจจะอยากจะเอาเรามาเพื่อบางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องเตรียมความพร้อม สังเกตสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ แล้วก็บ้านที่เขาให้เราอยู่ว่าเป็นยังไงสังเกตให้ได้มากที่สุด อันนี้อย่างที่บอกใครรู้เยอะคุณก็จะได้เปรียบ นะคะ ซึ่งใครไม่รู้ถามว่าผิดไหมก็จะผิด คือถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยเราอาจจะรู้ทันไม่เท่าทันเขานะก็อาจจะโดนเขาหลอกได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีเป้าหมายแน่ชัดอย่างเช่น จะมามีครอบครัวอย่างที่บอก มันก็จะต้อง ถามเขาก่อนนะว่าเขาชอบเด็กไหมเราก็ต้องใช้วิธีการถามที่ เรียกว่า ลองดูก่อนอาจจะเห็นเด็กก็ลองดูว่า สมัยเด็กเป็นยังไงบ้างลองพูดก่อนแล้วเขาก็จะแสดงความรู้สึกถ้าพูดเรื่องเด็กเขาไม่ชอบ นั่นหมายความว่าเขาไม่ชอบเด็ก นะอันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยใครมาปุ๊บถ้ามีลูกนะคุณจะลำบากเพราะว่าหนึ่ง การที่เราจะมีลูกเนี่ย มันเป็นภาระนะ ชาวต่างชาติเขาไม่ บางคนเขาไม่ได้อยากจะมีภาระเขาไม่อยากจะมีลูก นะคะซึ่ง อย่างที่บอกสภาพแวดล้อมเขาอยากมีเมีย เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่ามัน เป็นสภาพแวดล้อมที่ เรียกว่าเหงาเหงาอะเหงาเหงาแล้วก็วังเวงนะถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนเหมือนบ้านร้างอ่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ ใครเป็นโสด หาภรรยานี่เหมาะที่สุด นะคะถ้าเขารักเราจริงถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวยเราก็จะสามารถ อยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีความรักเนี่ย เอาเรามาเพื่อ หรือว่าสนองตัณหาหรือเอาเรามาเพื่อ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเคอย่างเงี้ยเราจะต้องดูให้เยอะในช่องของเราอย่างที่บอกก็มีแชร์เกี่ยวกับ ข้อคิดแล้วก็แนวคิดข้อควรระวังต่างๆ ที่เราต้องรู้เบื้องต้นก่อน นะคะใครที่เลือกอยากจะมีครอบครัวอย่างที่บอกในช่องของเรา ก็มาแบบสายขาวๆมาเราก็อยากจะมีครอบครัวแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตที่นี่ เพราะว่าเรามีความรักต่อกันแล้วก็คนคล้ายๆกันก็คือ ชอบในสิ่ง คล้ายกันเราก็จะอยู่ด้วยกันนานอันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่ถ้าเกิดคนที่เขาแบบดูดีมากไฮโซมาก อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะ หลอกตัวเองได้ไม่นานอันเนี้ยเราจะลำบาก นะคะเราหาคนที่เหมาะกับเราดีกว่าแล้วก็หาประเทศที่เราชอบ ถ้าเราเลือกได้แล้วว่าเราจะมามีครอบครัวเราก็ ตั้งเป้าหมาย หาคนที่เขารักเด็ก หรือประเทศที่เราชอบว่าคุณอยากจะอยู่ประเทศอะไรคุณก็เลือก เสร็จแล้วก็ เรียกว่า เขาเนี่ย ตรงอย่างที่เราคิดไหมเขา เป็นคนที่เราชอบไหมไม่ใช่ว่าเขาจะชอบเราไหม เราต้องถามว่าเราชอบเขาไหมอันเนี้ยจะอยู่ได้นาน นะคะ นั่งตรงนี้หนุ่มๆก็เดินไปเดินมา นั่งปั้นจิ้งปั้นเจอให้เห็นบรรยากาศไปด้วยนะก็ไม่ยาวมากคลิปนี้สุดท้ายขออวยพรให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ